สวัสดีครับสวัสดีครับผมผมตีธนบายนะครับวันนี้นะครับพี่ตีจะพาทุกท่านครับมาชมคลิปรอบคันนะครับสำหรับเจ้า Kawasaki Ninja สามร้อยนะครับปี สองพันสิบห้า คันนี้กันนะฮะ มาเดี๋ยวพี่ตีพาไปชมรถคันนี้เลขไมล์จะวิ่งมาเท่าไหร่แต่ที่สำคัญนะครับรถคันนี้เนี่ยเป็นรถใช้มือเดียวเจ้าของคนเดียวนะครับ รถคันนี้ครับเลขไมล์วิ่งมา หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตรแท้เลยนะครับ มือคลัตช์เดิมนะครับปลอกแฮนด์เดิมนะครับแผงคอบนล่างเดิมๆวันนี้กุญแจนะครับให้มาครบถึงสองดอกเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ มือเบรกเดิมๆเช่นเดียวกันนะครับนี่ครับสีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ นะครับมีตำหนิบ้างเล็กน้อยจากการใช้งานนี่ให้ดูกันใกล้ๆเลยนะครับคือตำหนินะครับเบาะนั่งเดิมสวยนะครับเบาะซ้อนด้วยเช่นกันนะฮะ ด้านหน้าครับคันนี้เป็นชิวหน้าแต่งนะครับนี่ โคมไฟหน้าเดิมสวยนะครับ นี่ครับยางหน้าหลังนะครับเต็มๆนะครับจะเป็นยางเดิมติดรถจาก ไอ อาร์ ซี อยู่นะครับ จานเบรกด้านหน้าครับเป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะฮะมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นี่ครับคาลิปเปอร์หน้าเดิมๆนะครับ นี่ครับ แผงหม้อน้ำเดิมสวยนะครับเห็นไหมฮะนี่นะฮะใกล้ๆคอท่อด้านหน้าสวยนะครับอกล่างนะครับแนบสนิทชิดทุกจุด นี่ครับสติกเกอร์เดิมๆครับคันนี้มีการล้มแต่งจากโมทีฟมาให้ด้วยนะฮะ แผงเครื่องฝั่งขวาครับเดิมๆเลยครับไม่มีรอยล้มแปะ นี่ครับและที่สำคัญครับคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งนะครับทรง Akrapovic เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันครับ เออเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับ มาครับ รับที่ด้านหลังครับคันนี้นี่ครับจานเบรกด้านหลังครับเต็มๆนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นี่ครับเบียดยัดซุ้มด้านล่างนะฮะ ไฟเลี้ยวแต่งแบบ แอล อี ดี บันท้ายเดิมสวยนะครับไม่มีบิดเบี้ยวนะครับศูนย์ตรงแน่นอนนะครับคันนี้ อ่ามาในส่วนของฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับโซ่ตัวเดิมๆนะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวย แผงเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มล้มแปะนะครับเห็นไหมฮะ ก็จะมีตำหนิจากการใช้งานบ้างนะครับนี่ครับนี่ตรงสติ๊กเกอร์ฝั่งซ้ายจะมีรอยร่องรอยจากการใช้งานนะครับ นี่นะครับแต่ไม่ใช่รอยล้มนะครับ นี่นะฮะ หน้าเครื่องฝั่งซ้ายสวยครับแห้งๆเลย เบาะโช้คหน้าฝั่งซ้ายสวยๆเช่นเดียวกันครับ รถคันนี้ครับพี่ตีให้ไปเลยครับสภาพนี้นะครับอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่สำคัญราคาคันนี้พี่ตีเปิดราคาไว้อยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับดาวน์ต้นเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาสอบถามมาได้เลยครับเรามีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำแนะนำทุกท่านอยู่ สุดท้ายนี้ครับ สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้พี่ตีขอฝากทุกท่านครับเข้าไปกดติดตามฝากกด subscribe ให้กับช่อง Channel Thundersuperbike ของเราด้วย ขอบพระคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ